ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเพื่อนพ้องญาติมิตรสายทุกท่านและพี่น้องชาว YouTube พี่น้องชาว Facebook ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในเพจปั๊มรถบ้านใช้มูลค่าของเรานะครับวันนี้ครับผมพารถเจ้า Honda City ครับปี 2010 เป็นตัว V นะครับเครื่องยนต์ 1.5cc นะครับคันนี้เป็นสีดำ ตากล้องครับพาชมรถคันนี้หนึ่ง มาแบบดำวับๆมาเลยนะครับ ดำวับๆเลย ดูรวมๆครับคันนี้ผมบอกได้เลยว่ามีเสน่ห์มากๆนะครับ แล้วก็กระจังหน้าตัวเนี้ยก็จะเป็นรุ่นเดียวกับตัวท็อปนะครับตัวท็อปเนี่ยก็เป็นกระจังหน้าแบบนี้ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวท็อปนะตัวรองท็อปเป็นตัว V แต่ถ้าตัวท็อปเนี่ยมันจะเป็นตัว SV เดี๋ยวผมจะพาแนะนำแล้วว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับแล้วก็คันนี้นะครับ จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมขับมีสเกิร์ตติดตั้งมาให้เรียบร้อยครับคลุม รอบคันนะครับ มีสเกิร์ตคลุมให้รอบคัน มีไฟตัดหมอกนะครับ พร้อมไฟหน้าใสๆส่วนโลโก้เนี่ยก็จะเป็นแนวครีบแบบนี้ดูหล่อมากแต่ถ้าเป็นตัว S นะครับกระจังหน้าจะเป็นสามแถวแต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวกระจังหน้าตัวท็อปเลย โอเคมาดูด้านข้างนิดนึง ด้านข้างเนี่ย นะครับด้านข้างเนี่ย สีสัน นะครับผิวพรรณรถเนี่ย เดิมๆเคาะดังเต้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 งเนี่ยแสดงว่าไม่ได้ทำสีมาอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าจะเป็นตัวท็อปนะครับจุดสังเกตง่ายๆคือว่าไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ นั่นคือตัวรุ่นท็อปนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวรองไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแต่โฉมหน้าเนี่ยรุ่นเดียวกับตัวท็อปนะครับ ส่วนด้านข้างประตูนะครับก็จะมีกันสาดให้ แล้วก็ ตัวที่จับเนี่ยก็จะมีตัวโครเมียมให้ครอบนะครับ ตัวนี้ก็มาแต่งนอกให้ ส่วนด้านข้างนะครับสเกิร์ต ส่วนคันนี้ครับเป็นล้อแม็กเดิมๆให้ ขับสบายๆแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบล้อแม็กสักชุดหนึ่ง ขอให้บอกอย่างเดียวครับ ที่ปั๊มรถบ้านเซฟลูกค้าครับขอให้คุณบอกอย่างเดียว เดี๋ยวเราจัดให้แต่วันนี้ครับล้อเนี่ยคงความเดิมไว้ก่อน เพราะบางคนเนี่ยอยากได้แบบเดิมๆแต่ถ้าอยากได้แบบแต่งๆก็บอกมาครับเดี๋ยวเราจัดให้ นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นิดนึงตากล้อง รถคันนี้เนี่ย เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลมันเป็นอย่างดีเป็นผู้หญิงนะครับรถใช้มือเดียวปกติเนี่ยตรงยางตรงเนี้ย รถปี 2010 เนี่ยแต่ว่า10 ปีแล้วแต่ว่า ยาง ขอบเนี่ยตรงเนี้ยไม่มีขาดไม่มีหลุดดุ้ยเลยนะไม่มีพุกไม่มีแบบว่า รอยแตกอะไรเลยแสดงว่ารถเนี่ย ผ่านการดูแลมาเป็นอย่างดีแล้วก็ไม่ได้จอดตากแดดนะครับในส่วนหลังคาเนี่ยก็ไม่มีรอยด่างนะครับ นั่นหมายความว่า คนใช้คนเดิมเนี่ยเขาดูแลรถอย่างดีครับจอดในโรงอย่างดีเป็นผู้หญิงใช้งานมือเดียว คันนี้มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ ทีนี้ครับ มาดูทางด้านหลังนิดนึง ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังเนี่ยก็จะมีครีบนะครับสปอยเลอร์ให้นะครับ พร้อม ไฟท้าย มีความโฉบเฉี่ยวมันจะทรงมันจะเหลี่ยมเหลี่ยมนิดนึงทรงมันจะเหลี่ยมเหลี่ยมนิดนึงนะครับและมีสเกิร์ตรับตรงนี้ครับด้านหลังครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับถอยหลังได้อย่างปลอดภัยแน่นอน สเกิร์ตนะครับคลุมรอบคันเลย นะครับ เป็นครับสวยไหมครับใครว่าสวยเนี่ย กดหนึ่งให้ผมหน่อย สวยว่าคันนี้สวยไหมสีดำแบบแววแวว ดุดันดุดันแต่แฝงด้วย ความเพื่อ โฉบเฉี่ยวนุ่มนวลดูละมุนละมุนนะครับ ผู้หญิงจะชอบใช้มากรุ่นนี้พยาบาลข้าราชการแต่ผู้ชายเนี่ยเพื่อนผมหลายคนนะก็ใช้รุ่นนี้อยู่เหมือนกัน ตอบโจทย์ครับทุกกลุ่มทุกวัยนะครับ ทีนี้มาดูภายในนิดหนึ่งนะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจนะครับกุญแจรีโมทนะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารเนี่ยอยากจะนำเสนอมากๆเลยภายในห้องโดยสารเนี่ยเพราะว่ารถคันนี้นะครับผมอยากจะถอดรองเท้ามากเลย ถอดรองเท้าไว้ดีกว่า เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ย ดูนะครับดูพื้นนะ พื้นเนี่ยเป็นพื้นหนังเลยนะ พื้นเดียวกับสีเบาะให้ดูเดี๋ยว ตากล้องดู พื้นนะครับ ก็จะเป็นหนังเย็บสีแดงคล้ายๆกับVIP นะฮะ เบาะ สีแดง หนังเย็บนะครับเป็นเบาะแดง พื้นเนี่ยสะอาดมากสะอาดเช่นว่าสะอาดแบบเลียพื้นได้เลยนะครับ สะอาดมากๆโบ๊ะมาอย่างดีนะครับ ทีนี้ครับ ในส่วนของ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถนิดนึงนี่ผมถอดรองเท้าไว้เลย มาดูแอร์เป็นไงบ้าง ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัว Civic ตัว V นะครับ ก็จะไม่มี multifunction แต่ถ้าตัวท็อปเนี่ยมันจะมี multifunction ให้ตัวนี้เป็นตัวรองนะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับ ล้อเลื่อนมาเพียงแค่ 218,716 กิโลเท่านั้นเองตากล้องมานิดนึงซูมนิดนึง 208,000 นะครับ218,716 กิโลเท่านั้นเอง ซึ่งถือได้ว่า ขับใช้งานมาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางนะครับไม่น้อยแล้วก็ไม่มาก ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยเพราะรถใช้น้อยเกินไปก็ไม่ดีใช้มากเกินไปก็ช้ำแต่คันนี้ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆแอร์เนี่ยเย็นเลยครับแอร์นี่เย็นเลย แล้วก็ส่วนประตูเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกหนังนะครับดีไซน์มามีความสุขเจียมากส่วนตรงนี้ก็เขาเย็บหนังนะครับเพราะให้เข้ากับตัวเบาะนะครับสีแดง ส่วนกระจกเนี่ยก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกข้างมองข้างก็สามารถปรับซ้ายขวาได้ แล้วก็ไปทางด้านนู้นก็ได้ ส่วนพวงมาลัยเนี่ย ดูสังเกตดูนะครับไม่มีรอยเลยนะครับไม่มีรอยแบบว่า ขาด ไม่มีรอยแตกหรือไม่มีรอยช้ำ พวงมาลัยเนี่ยยังแน่นอยู่เลยนะครับนี่รถปี 2010 รถ 10 ปีแล้วนะครับยังมีความแน่นหนึบอยู่เลยนะครับ แล้วก็ คอนโซลทุกอย่างนะครับไม่มีรอยแตกนะครับไม่มีรอยแยกนะครับไม่มีรอยแบบว่า รอยสติ๊กเกอร์หรืออะไรเลยนะครับ เรียบเลยนะครับ แอร์เย็นมากๆและเบานิดนึงนี่ขนาดเบอร์ 2เองนะครับ ส่วนตัวนี้แอร์ก็ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นMP3 นะครับ แล้วก็สามารถใส่ ตัวนี้ครับ AUX ชาร์จได้แล้วก็ต่อโทรศัพท์ฟังเพลงได้เดี๋ยวนี้ CD เขาไม่ใช้แล้วรถรุ่นใหม่เนี่ย ทีนี้นะครับ รถคันนี้นะครับขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติคุณผู้หญิงขับได้คุณผู้ชายขับขี่นะครับ ได้หมดเลยนะครับ คือภายในตัวรถเนี่ยสะอาดจริงๆนะครับในเก๊ะมีอะไรบ้างก็มีคู่มือนะครับ มีคู่มือ มีกุญแจสำรองให้นะครับมีกุญแจสำรอง ส่วนภาษีเนี่ย65ต่อแล้วนะครับไม่ได้ไปติดมันหลุดลงมา ส่วนคันนี้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็เป็นรถปี 2010 นะครับเครื่องยนต์ 1.5 เดี๋ยวไปสู่ในราคาตอนท้ายนะครับ ส่วนใครมีคำถามถามได้เลยนะครับระหว่างนี้ ถามได้เลยแอดมินคอยดูด้วย โอเคเดี๋ยวไปดูช่วงหลังบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนด้านหลังนะครับก็มีความกว้างมากๆเป็นเบาะแดงเนี่ยผมชอบมากเลย โทนแดงเนี่ยเป็นโทนแบบว่ารถปอร์เช่เลยนะ พื้นเนี่ยคุณผู้ชมดูนะพื้นเนี่ยนอนได้เลย นอนได้เลย เพราะว่ามันสะอาดมากๆไม่มีรอยสกปรกเลยนะฮะแล้วก็ ข้างหลังนี้แทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะเพราะว่าเจ้าของเนี่ย ใช้อยู่แทบจะคนเดียวเลยรถคันนี้นะครับใช้อยู่คนเดียวเลยเบาะเนี่ยเหมือนกับไม่มีการนั่งเลยนะเหมือนใช้อยู่แค่คนขับคนเดียวนะครับ โอเคไปดูส่วนห้องใส่สัมภาระว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ด้านหลังครับเป็นอย่างไร รถคันนี้ครับโอ้โห ทั้งมีความกว้างนะจุดใส่สัมภาระเนี่ยทั้งกว้าง ทั้งลึกนะครับ กว้างลึกแล้วก็สูงด้วยนะ ใส่ของเนี่ยได้เยอะเลยนะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นที่รองนะรองเพื่อที่จะไม่ให้มันเลอะ เหมือนกับว่าไปซื้อกับข้าวไปขนของอะไรแบบเนี้ยก็วางบนนี้นะครับถ้ามันเลอะเราก็เก็บไป ล้างไปเช็ดไปถู เพื่อที่จะกลิ่นจะไม่เข้าไปในพรมนะครับ ซึ่งเป็นการดีไซน์ที่ยอดเยี่ยมมากครับของเจ้าซิตี้ ส่วนตรงนี้ครับ แม่แรง ล้อสแปร์นะครับอยู่ครบทั้งหมดนะครับ ผมบอกได้เลยครับมาที่ปั๊มรถบ้านเหมือนกับได้รถใหม่เลยครับทุกคน และรถคันนี้นะครับไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะครับเดิมๆ กินน้ำมันเพียวๆนะกินเพียวเลยกินน้ำมันเพียวครับ <laughs> ไม่มีดมแก๊สไม่ได้ใส่แก๊สอย่างแน่นอนนะครับขับขี่ได้ด้วยความปลอดภัย ขอบครับ เม็ดอาร์ตครับสวยๆเดิมๆไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำเรารับประกันโครงสร้างแน่นอนถ้ารถคว่ำรถชนมานะถ้าเราไปเรารับซื้อคืนอย่างแน่นอนครับ โอเคต่อไปครับไปดูห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าว่าเครื่องยนต์มีความสมบูรณ์แค่ไหนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มาดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เนี่ยก็แบบว่าสะอาดใหม่ สะอาดแบบเลียได้ ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงเลยนะ เครื่องยนต์เนี่ยมีความสดใหม่มากๆนะครับ เดิมทุกจุด น็อต ไม่มีขยับนะครับ แล้วเครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับเครื่องยนต์มีความทนทานและก็คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ 1.5cc นะครับ ซึ่ง ขับเนี่ยไม่ว่าจะขับในเมืองหรือว่า ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือว่าจะขับทางไกลเนี่ยได้หมดครับ ได้หมดอัตราเร่งเนี่ยอัตราที่จะแซงเนี่ยก็สามารถทำได้โดยทันทีแต่ปุ๊บขึ้นปูดเลยนะครับเครื่องไม่อืด ขับสนุกขับมันมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะครับ โอเคผมคิดว่าทุกคนคงอยากรู้แล้วว่ารถคันนี้ค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ครับค่าสินสอดอยู่ที่เท่าไหร่ รถคันนี้ครับค่าตัวครับ ค่าสินสอดนะครับ ราคาเนี่ย เสนออยู่ที่ 309,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 309,000 บาทนะครับ ผ่อนก็ตกเดือนละประมาณ 6,000 บาท ผ่อนสบายๆตกวันละ200กว่าบาทเท่านั้นเองตกวันละ250 บาท นะครับกับรถเจ้าคันนี้ปี 2010 แล้วก็รถมีความเดิมๆครับมีความเดิมเดิมแน่นอนรถบ้านแท้ครับเพราะที่นี่ครับปั๊มรถบ้านเชฟโมโตคาครับผมการันตีเลยอยากจะให้ทุกคนมาดูรถจริงนะรถจริงเนี่ยสวยกว่าในภาพเยอะครับ ในภาพเนี่ย ภาพอาจจะไม่ชัดครับเพราะมีแสงไฟมีอะไร เข้ามาสะท้อนนะครับ อยากจะให้เข้ามาดูรถจริงมาขับจริงนะครับมาลองสัมผัสจริง ว่ารถเนี่ยมันเหมาะกับเราไหม ขับแล้วมันเป็นยังไงอืดไหมอัตราเร่งเป็นแบบไหนมาลองขับได้จริงครับที่โชว์รูมของเราครับ ปั๊มรถบ้านเซมออโต้คาร์นะครับ มีคำถามอะไรบ้างไหมแอดมิน มีคำถามอะไรบ้างไหม รถสวยมากๆเลยขอบคุณครับ คุณหนุ่มครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนุ่ม สวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยครับเข้ามาดูตลอดเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ คุณวิรัชยานะครับ มีชื่อภาษาอังกฤษด้วยผมกลัวอ่านผิดนะครับ สันกยานะครับโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอบคุณทุก ไลค์ทุกแชร์นะครับแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับ ใครแชร์เนี่ยขอให้ถูกหวย <laughs> ขอให้ถูกหวยคนไม่แชร์ก็ขอให้ถูกหวยด้วยนะครับ <laughs> แต่ถ้าใครแชร์เนี่ยก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับก็สามารถทำให้รถสวยๆแบบนี้ ให้คนได้เห็นเยอะๆนะครับเผื่อว่าเขากำลังมองหานะอย่าให้รถบ้านสวยๆดีๆต้องที่ปั๊มรถบ้านเชมออโต้คาร์เท่านั้นเลยนะครับ ถ้าใครมีคำถาม อยากจะโทรมาสอบถามก็โทรมาได้ครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ด้านล่างนะครับ และตอนนี้ครับสถานการณ์โควิดมันก็รู้สึกว่าจะรุนแรงอีกแล้ว โอไมครอนใช่ไหม โควิดโอไมครอนแต่ละคนบอกว่าโอ้ my god มาอีกแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะครับแต่ถ้าท่านรู้สึกว่าไม่อยากจะออกจากบ้านหรือเดินทางมายังโชว์รูมมายังเต็นท์กลัวโควิดอะไรแบบนี้ เราสามารถนำรถไปให้ท่านดูได้ถึงบ้านเพียงแค่ท่านยกหูโทรศัพท์โทรหาเรานะครับ เราสามารถนำรถไปท่านดูได้ถึงบ้านเมื่อวานครับผมไลฟ์สดไปคัน Honda Civic นะครับลูกค้าก็โทรมาเลยอยากดูรถแต่ว่าไม่สะดวกเดินทางผมก็ขับให้ดูเลยวันนี้ขับให้ดูถึงบ้านแล้วเขาก็ไปลองเทสขับ ลองเท่าที่อยากจะลองเลยดูเท่าที่อยากจะดูเลยว่ารถมันมีตำหนิตรงไหนมันไม่สวยตรงไหนดูได้หมดเลยครับผมไม่ตรวจดูได้เพราะเรามั่นใจว่ารถเราเนี่ยได้คุณภาพเพราะเราคัดสรรมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับ เพราะว่า เราก็อยากให้รถที่ดีกับคนในครอบครัวของเราเพราะว่า ทุกคนครับคือครอบครัวเดียวกับปั๊มรถบ้านแชมป์โลคานะครับอย่างนั้นเราก็จะมอบสิ่งดีๆให้ด้วยกันนะครับ โอเควันนี้ใส่หมวกหน้ามืดนิดนึงผมไม่ได้ใส่หมวกทั้งวันแล้ว เดี๋ยวหัวมันแบนครับ <laughs> หัวมันแบนหัวมันล้านนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ผ่าน เวลาก็ผ่านไปประมาณ20นาทีนะครับ รถคันนี้ครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับขอสรุปราคาอีกครั้งหนึ่งเป็น Honda City 2010 เป็นตัว V ตัวรองท็อปนะครับราคาเสนออยู่ที่ 309,000 บาทถ้าท่านเป็นบุคคลที่มีประวัติเครดิตสินเชื่อที่ดี1ปีขึ้นไปจัดได้เต็มจำนวนเลยนะครับจัดได้เต็มจำนวนเลยแต่ถ้าท่านรู้สึกว่าท่านไม่มั่นใจในเอกสาร ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามกับผมได้พูดคุยได้ว่าติดตรงนั้นติดตรงนี้ผมสามารถแนะนำได้เป็นที่ปรึกษาได้แน่นอนเพราะว่าเราเซ็นทุกคันดันทุกเคสครับทีมงานไฟแนนซ์พร้อมพาคุณผ่านทุกเคสอย่างแน่นอนครับเพียงแค่ท่านบอกรายละเอียดให้เราฟังนะครับเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้ในเรื่องด้านเอกสารการขอสินเชื่อ เพื่อขอการอนุมัตินะครับบางคนก็อาจจะติดตรงนั้นติดตรงนี้ เราก็จะมีวิธีการแก้ไขให้ได้นะครับแต่ถ้าเครดิตดีนะครับรับรองและรับประกันแล้วคันนี้จะได้เต็มจำนวนฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทเลยนะครับ เลยรถคันนี้สวยจริงๆ สวยมากๆนะครับสวยจริงๆสวยมากไม่รู้จะบรรยายยังไงเดี๋ยวผมจะลงภาพนิ่งให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลงภาพนิ่งให้ดู ก็ไปถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวลงภาพนิ่งให้ดูนะครับขอบคุณมากๆครับคุณ วิรัศยาใหม่มากๆค่ะสวยมากๆสวยมากจริงๆนะครับ ส่วนใครบอกว่าอยากได้ล้อแม็กก็บอกมาครับเดี๋ยวจัดให้ นะครับ โอเคครับสำหรับคันนี้รถบ้านแท้ครับแล้วก็มือเดียวออกห้างนะครับ ส่วนใครมีคำถามก็สามารถโทรมาได้สำหรับวันนี้ครับผมปั๊มรถบ้านใช้เวลาขอ ส่งทุกคนเข้านอนครับเวลา 2 ทุ่มกว่าๆแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับก็ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายสวัสดีครับ